ลองกินพริกอย่างมันเผ็ดไหม
มีทั้งกะปิไทยกะปิเวียดกะปิเวียดตัวนั้นเป็นปุก ออกหวานๆนัว
อืม มันก็เปลี่ยนไทย เปลี่ยนเวียด
กินกับบักขามก็แซ่บเนาะกินกับบักขามหน่อยนะ
ถามหน่อยเนาะ
มันหวานนัว
อืม
โชคดีบอลจนเราพอดีรถวีโว่คันนั้นมันออก
โอ้
พอดีกำลังสิหมอดเครื่องพอดีมันพอดีว่ามันยางออกไปเออดีเลยว่ะพอดีถอยเลยถอยจอดหมดเลย ถ้าบอลจอดยากกว่านี้
โชคดีโชคดี คันลุงใจถอดเนี่ยหนูไม่ได้กินเลยเด้เนี่ย เพราะปกติรถเยอะ อืมไหวปะ บ่ไหวบอกนะ
<laughs> ไม่บอก
อืมหอมนี่ หอมคือเมี่ยงแข้ง
อืมเป็นคือเหือดคือแมงแข้งนะเดี๋ยวตัวเหือดตัวนี้
อืม
ในคนเราห่อดีหอมเหือด เอาไปเนี้ยไปปลูกก็ง่ายนะไปเสียบไป
เห็นปะ
อืม เครื่องดองบริการตั้งเองนะ ประกอบดอง
กินแบบเนื้อสะเลยครับ